สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook Socialcam ใน เอส ไอ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเซญ่าก็จะมาตอบคำถามนะคะ หลายๆคนบอกว่าเออเซญ่าสนิทกับแม่มากเลยนะคะ แล้วก็เออสนิทกันมาก ซึ่งสนิทมากมากจนวันแม่ไม่รู้จะให้อะไรแล้วดี เพราะว่าทุกปีก็จะให้แบบว่าพวงมาลัยแอบเอาไปให้บ้างอะไรบ้างแอบวางไว้บนเตียงบ้าง หรือแบบว่าทำคลิปเซอร์ไพรส์อะไรก็มีใน YouTube ก็มีแล้วนะคะ ซึ่งปีนี้ก็เลยคิดอยู่นานว่าจะให้อะไรดีจนตัดสินใจนะคะ ในเมื่อว่าเราแบบมีธุรกิจของเราแล้วใช่ไหมแล้วหน้าเราใสหน้าเราใสหน้าเราใสย้ำสามรอบนะคะ เราก็เลยอยากจะให้แม่เราหน้าใสบ้างนะคะ ก็เลยคิดทำตัวนี้ขึ้นมานะคะ เป็นพีระมิดนี่นะคะ เป็น gift set เลย premium gift นะคะ ก็คือเฉพาะวันแม่โดยเฉพาะเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือต้องสั่งจองเท่านั้นนะคะ คือจริงๆแล้วอะต้องบอกก่อนว่าเซญ่าจะทำมาเพื่อที่จะให้แม่เซญ่าคนเดียวจริง ๆนะคะ แต่ทำไปทำมามันก็เลยกลายเป็นว่าเออมันเก๋ดีอะแล้วแบบเออบางทีแม่ทุกคนเขาเหนื่อยนึกออกไหมแม่เขาเหนื่อยเขาต้องการที่จะแบบว่าได้ใช้อะไรที่มันผ่อนคลาย ได้ใช้อะไรที่มันใช้แล้วมันสวยขึ้นนะคะ เพราะว่าผู้หญิงทุกคนอยากสวยอยู่แล้ว ไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อยอะไรก็แล้วแต่นะคะเซญ่าก็เลยทำมาขายให้ให้ลูกๆทุกคนเลยที่ไม่รู้จะให้อะไรดีหรือแบบว่าอยากให้คุณแม่หน้าใสอยากให้คุณแม่สวยบ้างกับเขาบ้างอะไรเงี้ยให้คุณแม่ดูแลตัวเองบ้างอะไรเงี้ยนะบางทีแม่บางคนอาจจะยุ่งจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองก็เป็นได้ก็เหมือนแม่เซญ่าเนี่ยนะคะเขาก็ยุ่งมากจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองซึ่งเราก็เลยต้องเป็นลูกที่ดีไงก็เลยต้องทำหน้าที่นี้นะคะแล้วก็จะบอกว่าตรงนี้เนี่ย เป็นเซตใหม่เลยนะคะ แล้วก็เป็นโปรที่คุ้มมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเขียนให้ดูได้ให้ดูภายนอกก่อนนะคะ ก็จะเขียนว่า I love your mom นะคะ แล้วก็ super mom นะคะ แล้วก็ limited edition <laughs> limited edition นะคะ ก็สำหรับเออมันมันจะมีแค่เฉพาะวันแม่นี้เท่านั้นนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ขายไปตลอดนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเขียนว่าของขวัญชิ้นนี้แทนคำว่ารักนะคะเอ่อ I love you mom ซึ่งดูดูรายละเอียดทุกอย่างแล้วคงมันไม่น่าจะให้เทศกาลไหนได้แล้วนอกจากวันแม่จริงๆเนาะ แล้วก็ลูกคนนี้รักแม่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย คือมันซึ้งอะแก คือฉันเป็นคนคิดคำพูดนี้เองโอเคปะแล้วก็ด้านหลังนี้อ่ะเราจะไม่เราจะไม่บีบบังคับจนเกินไปจนทำให้ทุกคนต้องใช้คำพูดเดียวกับเรา ซึ่งมันไม่โอเคนะคะ เราก็เลย มีโน้ตให้เขียนกันเองเลยนี่นะคะ ก็หลายคนอาจจะแบบว่าบางคนไม่กล้าพูดมีนะ บางคนไม่กล้าพูดไม่กล้ากอดแม่ไม่กล้าหอมแม่ไม่กล้าบอกรักแม่ไม่กล้าขอบคุณแม่ที่ดูแลเรามาในระยะเวลากี่ปีก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งถ้าเขียนเป็นคำเป็นเป็นเป็นแบบตัวหนังสือมันน่าจะง่ายสำหรับหลายๆคนเซญ่าคิดอย่างนั้นนะคะ แล้วก็สำหรับตัวเซญ่าเองด้วยนะคะเซญ่าก็เลยเขียนนี่เลยนะคะ ก็เขียนว่าขอบคุณที่เป็นได้ทุกอย่างเพื่อลูกคนนี้ ความหมายก็คือว่าอุ้ยพูดแล้วจะร้องไห้นะคะ ก็ ความหมายก็คือแม่เซญ่าเป็นได้ทุกอย่างจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะคะ หรือว่าจะเป็นพี่สาวที่น่ารักนะคะ หรือว่าจะเป็นแม่ที่ให้กำเนิดแล้วก็เลี้ยงดูเรามานะคะ แล้วก็หรือว่าจะเป็น หรือว่าจะเป็น เป็นแฟนในขณะที่เราไม่ได้มีใครนะคะ ซึ่งเราไม่ได้มีใครมาหลายหลายปีแล้วนะคะ เราอยู่กับแม่มาตลอด แล้วก็แม่ดูแลเราดีมากนะคะ อยากได้อะไรขอให้บอก ถ้าแม่คนนี้ให้ได้ นางไม่เคยปฏิเสธเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณม้าจริงๆที่ไม่ได้นี่ไม่ได้สคริปต์นะเว้ยคือแบบพูดอะไรพูดมาอีดอกร้องเองแล้วก็ขอบคุณคุณแม่คนนี้ล่วงหน้าเลยนะคะ ที่ทำให้ลูกมีวันนี้ มีวันที่ยืนหยัดได้ในสังคม มีวันที่ทุกคนรักเรานะคะ แล้วก็อ่ะมาต่อเรื่องนี้ก็ต่อเลยก็ อ่ะนะก็มาต่อเรื่องนี้ก็ต่อเลยนะคะ ก็เปิดมาข้างในเออ เปิดมาข้างในนะคะ ก็ จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือยังไม่ได้เปิดใช่ไหมอุ้ยร้องไห้แล้วไม่สวยเราไม่เป็นไรเนาะเอาเปิดมาข้างในก็จะมีสบู่อย่างนี้นะคะ ก็จะมีเขียนรายละเอียดนะคะว่า Glow and Whitening Soap นะคะ แล้วก็จะมีเออเป็นตัวเซรั่มนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเซรั่มนะคะ ก็จะเขียน all in one glow serum นะคะ แล้วก็จะมีโทนเนอร์ ซึ่งโทนเนอร์เนี่ยยังไม่มีขายที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ จะมีรุ่นนี้เออจะอยู่ในรุ่นนี้คือเป็นเซตแรกนะคะ แล้วก็จะเป็นอะไรที่เหมือนเอ่อมีจำนวนจำกัดในเซตนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีโทนเนอร์นะคะ แล้วก็มีกันแดด คือสินค้าในนี้จะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ก็อ่ะทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ จะมีสบู่ให้คุณแม่ล้างหน้านะคะ เสร็จปุ๊บอ่ะเช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์นะคะของพีระมิด แล้วก็จะมีกลิ่นหอมละมุน ซึ่งทำให้ผ่อนคลายอะไรอย่างนี้นะคะ เสร็จปุ๊บก็ทาอันนี้เซรั่มนะคะ เพื่อลดฝ้ากระของคุณแม่ บางทีคุณแม่อาจจะตากแดดหรือว่าใช้ชีวิตมา หลายปีแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีริ้วรอยหรือว่ามีฝ้ากระมีจุดด่างดำหรือผิวหน้าไม่สม่ำเสมอก็จะเป็นตัวนี้เซรั่มนะคะ แล้วก็กันแดดอ่ะกันแดดอันนี้ก็สำคัญนะคะ เพราะว่าบางทีแม่เราทำงานเนาะออกไปข้างนอกเจอมลภาวะเจอแดดเจอแสงเจอแสง ยู วี หรือทำในออฟฟิศก็แล้วแต่ก็ต้องทากันแดดมันสำคัญมากๆนะคะ เซตนี้นะคะ ราคาเรารวมทั้งหมดเลยนะคะสี่ตัวนี้อ่ะราคาสี่ตัวนี้นะคะ จะรวมทั้งหมดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะคะ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ แต่ว่าเนื่องจากเป็นวันแม่แล้วก็ดิฉันทำมาขายแบบว่าเอาใจลูกๆโดยเฉพาะนะคะ ที่รักคุณแม่เหมือนดิฉันนะคะ ก็จะขายอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ ย้ำนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็คือก็พูดง่ายๆว่าเป็นราคาสามตัวนะคะ แต่แถมโทนเนอร์ให้ เข้าใจไหม คือแถมโทนเนอร์ให้ลองไปลองใช้ดูก่อน อย่างถ้าเกิดไม่ได้ซื้อให้แม่ซื้อใช้เองก็ได้นะคะ อย่างบางคนที่ใช้พีระมิดอยู่แล้วใช้ผลิตภัณฑ์เซญ่าอยู่แล้ว คือมันคุ้มไงเซตเนี้ยนึกออกไหมคือ คือไม่ต้องให้คุณแม่คือคุณซื้อใช้เองก็ได้นะคะ ก็คุ้มก็คุ้มแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยเนาะ ก็วันแม่นี้นะคะ ถ้าไม่รู้จะให้อะไร บางทีแบบว่าเราให้ของซ้ำๆซ้ำๆซากๆเดิมๆเดิมๆทุกปีมันก็น่าเบื่อนะคะ แม่ก็คงจะเบื่อแล้วอะไรเงี้ย เราก็ลองมาเปลี่ยนมาให้อย่างอื่นดูบ้างเนาะ เซตนี้สวยมากเลย แล้วก็ทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะคะ ให้ดูอีกทีนึงนะคะ สวยมากๆนะคะ มีมีคำบรรยายรอบกล่องเลยนะคะ ซึ่งคุณแม่ได้รับแล้วต้องน้ำตาตกอ่ะ เชื่อแน่นอน เขาต้องแบบซึ้งแน่นอน แล้วเขาก็คิดว่า แล้วเขาต้องคิดว่า เอ้ยทำไมลูกเรารักเราอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ โอเคนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ ยังไงก็สั่งซื้อได้เลยเนาะ นี่นี่นี่อีกรอบหนึ่งนะคะ ราคาย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ สั่งจองนะ สั่งจองเลยส่งของให้ก่อนเอ่อภายในวันที่สิบนะคะ เพราะว่าต้องเอาไปให้แม่วันที่สิบสองใช่ไหมเออ ก็ทุกของทุกล็อตจะส่งก่อนให้วันที่สิบนะคะ ก็โอเคนะคะเคลียร์นะคะ ชอบอะไรแชร์แชร์จิกจี้ไหมคะ แล้วเจอกันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะพี่มิตรอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ดูหน้าอีกทีหนึ่งชัดๆ